ตัวนี้เนี่ยผมมาไปเทียบความสว่างมาการใช้งานความใสเคลียร์เนี่ยพอๆกันเลยคุณผู้ชม ถึงว่ามันจะตามอยู่นิดเดียวก็ตาม แต่ว่าถ้าเกิดให้เกรดจอมาขนาดนี้ราคาเท่านี้เนี่ยผมมองว่ามันดีมากๆครับ ภาพสวยนะครับ แล้วก็จับถือดี แต่ว่าลำโพงเนี่ยเปิดดังนิดนึงฮะมันไม่ค่อยได้ยิน แต่ผมว่าการเล่นเกมจอพวกนี้คือแสดงผลได้เหมือน A51 A52 เลยครับกล้องหน้าทำ HDR มาในขั้นตอนที่โอเค มันจะไม่ได้ beauty แต่มันจะออกแบบแนว real ๆซะมากกว่านะครับ ที่บอกไปแต่แรกก็คือเลนส์ ultra wide เนี่ยมีความกว้างที่กว้างที่สุดในเลนส์ราคานี้ ถ้าเกิดคุณจะเอาไปเที่ยวบ่อยๆ
I wanna take you to a place not very far from here.
กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยแล้วก็ชาวลาวและสบายดีกันด้วยนะฮะ วันนี้เรามารีวิว Samsung Galaxy M32 เป็นตัว 4G พัฒนามาจาก M31 นี่ผมฟิตนะฮะ ตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นนะครับ ถ้าเกิดคุณซื้อภายในวันที่ 11 กรกฎาคมถึงวันที่ 18 กรกฎาคม 2021 นี้เนี่ย ก็จะได้โปรโมชั่นพิเศษ 1,000 ออเดอร์แรก คุณจะได้ลำโพงเป็น JBL Clip 3 เป็นลำโพงบลูทูธขนาดเล็กฮะ ราคา 2,490 บาท ได้ไปเลยครับผม โอ้โห มันสุดยอดตบมือให้หน่อยครับ โอ้โห เท่านั้นยังไม่พอฮะเขายังได้โค้ดลดอีก 1,000 บาทครับ หมายถึงว่าคุณจะซื้อรุ่นนี้ไปใน 6,990 บาท เท่านั้นยังไม่พอถ้าเกิดคุณซื้อรุ่นนี้ครับ คุณจะได้สิทธิพิเศษต่างๆ นานามากมายฮะ อย่างเช่นการใช้ YouTube Premium 2 เดือน Spotify 3 เดือน Adobe Lightroom ฟรีอีก 2 เดือนนะครับ ถ้าคุณซื้อในราคา 6,990 ผมว่ามันคุ้มค่าจริงๆนะฮะในราคานี้ เพราะว่าคุณจะได้จอ Super AMOLED ที่เป็นจอ Super AMOLED ตัวเทียบกับ Samsung ตัวแบบหมื่นกลางๆ อย่างเช่น A52 5G กันเลยทีเดียว ซึ่งผมตื่นเต้นมากๆ <laughs> เรามาดูตัวเครื่องครับผม หน้าจอมาพร้อมหน้าจอ Super AMOLED ขนาด 6.4 นิ้ว เป็น Full HD Plus เป็น Infinity U Display ก็เป็นหน้าจอที่แบบเก่าๆ นิดนึงที่ Samsung ใช้อะแต่ว่าก็ไม่ซีเรียสเพราะว่าเขาให้ panel หน้าจอเป็น AMOLED ชั้น Super AMOLED ที่ดีมากๆครับ ครอบทับด้วย Gorilla Glass 5 ให้มาอย่างเต็มที่หายากในราคานี้นะ ความสว่างเขาเคลมไว้ที่ 800 nit ซึ่งเท่ากับ EA 52 5G เลย ตัวนี้เนี่ยผมมาไปเทียบความสว่างมา การใช้งานความใสเคลียร์เนี่ยพอๆกันเลยคุณผู้ชม ถึงว่ามันจะตามอยู่นิดเดียวก็ตาม แต่ว่าถ้าเกิดให้เกรดจอมาขนาดนี้ราคาเท่านี้เนี่ยผมมองว่ามันดีมากๆครับ แล้วก็ refresh rate มาให้ที่ 90 เฮิร์ตซ์การใช้งานลื่นไหลฟูฟ้า smoke dark สวิวิวลื่นมากครับ แล้วก็ตัวเครื่องครับผมตัวเครื่องเนี่ยเป็น3 layer ครับนี่ตัวนี้เป็นพลาสติกหมดเลยนะ ทั้งชั้นหน้าชั้นกลางก็ชั้นหลังนะครับ ด้านขวาก็มีเพิ่มเสียงลดเสียงครับ สแกนลายนิ้วมือแบบนี้ คุณสามารถใช้ฟังก์ชันแตะมันลงมาเพื่อแจ้งเตือนแบบนี้ได้นะครับ ก็มันมีมานานแล้วแหละ แต่ผมจะบอกว่าถ้าเกิดคุณใช้แบรนด์ซัมซุงที่มีสแกนนิ้วด้านข้างเขาก็มีเหมือนกันนี่อย่างเงี้ยก็สะดวกสบายดีฝาหลังเป็น glossy นะครับเป็นพลาสติกเหมือนกัน งานประกอบแน่นหนาหนาแน่นกลมเกลียวกลมกลืนไม่ฝืนใจคนอื่นนะฮะดี อันนี้ต้องบอกเลยเป็นลายแบบขีดขีดเป็นเส้น พอเวลาเราเหลือบกับแสงเนี่ยมันก็จะเป็นสีลุ้งแบบลายเรียงลงมาครับสวยงามดีนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ชอบมันก็จะเป็นเงาเงานะแต่ว่ารอยนิ้วมือเนี่ยไม่ได้ติดง่ายมากสักเท่าไหร่ก็โอเค เลนส์กล้องก็ไม่ได้นูนออกมาครับอยู่ในเกณฑ์พอดีนะฮะเลนส์หลักตัวนี้ให้มาเป็นเลนส์ดีด้วยก็คือ 64 ล้านพิกเซล f 1.8 นะครับเป็นเซนเซอร์ ISOCELL GW3 ก็ใส่มาในหลาย ๆ รุ่นของ Samsung ครับเป็นเซ็นเซอร์ใหญ่ ฉะนั้นเรื่อง depth เรื่องอะไรเนี่ยดี แต่ว่าการถ่ายระยะใกล้ ๆ ก็จะต้องเป็นข้อพิจารณานิดนึง มันจะต้องถ่ายไกลประมาณ 10 กว่าเซนติเมตรเลยทีเดียว เขาก็เลยใส่เลนส์นี้มาให้เป็นเลนส์ macro เพื่อแก้ทางกัน เป็นเลนส์ macro f 2.4 2 ล้านพิกเซล ก็ให้มาไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่เขาไปลงกับจอเยอะไง แล้วก็สิทธิพิเศษเยอะแยะมากมาย ตัวนี้ที่เป็นเลนส์ depth นะครับ depth sensor เนี่ย2ล้านพิกเซล 2.4 เช่นเดียวกัน เอาไว้ในการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นถ่ายต้นไม้ถ่ายแมวอะไรเงี้ยนะครับคือถ่ายหน้าชัดหลังเบลอถ่ายได้หมด แล้วก็เลนส์ ultra wide ตรงนี้ 8 ล้านพิกเซลนะครับก็ลดลงมาบางตัวจะได้แบบ 12 ล้าน ตัวนี้ก็เป็น 8 ล้าน แต่ต้องบอกว่า 8 ล้านเนี่ยซีนอัลติไมทำมาดีมากนะครับ 8 ล้านพิกเซล f 2.2 เลนส์กว้างที่สุดในสุดเพิ่นวะเลนส์กว้างที่สุดใน range ราคานี้ครับผมเป็น f 2.2 และเป็น 123 องศา จะหาราคานี้ที่กว้างขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วครับคุณผู้ชมซื้อครับจบการรีวิว ผมพูดเล่น ด้านบนครับ มีรูไมโครโฟน 1 หน่อ ตรงนี้ด้านซ้ายมีถาดนะครับ เดี๋ยวผมจะจิ้มมาให้ดูตัวนี้ใส่ micro SD card ได้ถึง1เทราไบต์รองรับกันไปเลย หลาย ๆ ตัวนี้ตัดทิ้งแต่ซัมซุงเขาเป็นเจ้าของตลาด mass อยู่แล้วนะครับ นี่เห็นไหมเป็น triple slot ครับ ไม่ตัดทิ้งแต่อย่างใด มี nano SIM 1 nano SIM 2 แล้วก็ micro SD card จัดจึงแกรสไม่ใช่ micro SD card เอ้ยไม่ใช่ micro SD card ครับผม แล้วก็ด้านท้ายครับ เป็นที่เสียบหูฟัง 3.5 มีไมค์2ตัวนะ รุ่นนี้มีไมค์2ตัวนะครับ ตรงนี้ก็จับได้ก็บังมือนะครับ เวลาเล่นอย่างนี้มันก็จะบังมือสักนิดหนึ่งนะครับรูตรงนี้ แล้วก็ Type C ครับ รองรับการชาร์จแบบ 25 วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ลำโพง 1 หน่อตรงนี้นะครับ งานประกอบเนี่ย ถ้าเกิดใครได้เล่นพวก A50 A51 เนี่ย Galaxy M32 เนี่ย ก็ตอบโจทย์เรื่องการจับถือดีมากๆ เพราะเครื่องนี้เนี่ยบางเพียงแค่ 9.3 มิลในขนาดแบต 5,000 มิลลิแอมเนี่ยทำการจับถือมาได้โอเค จริงๆ ตัวเลข 9.3 มิลเนี่ยผมไม่อยากมองแค่ตัวเลข คือพอเวลามันทำมาในสัดส่วนที่มันพอดี มันจะรู้สึกโอเค น้ำหนัก 196 กรัม เกือบถึง 200แต่ weight white balance ออกมาดีเป็นไงล่ะผมอวย ก็ถามว่าหนักไหมในแบต 5,000 ผมว่าโอเคอยู่แหละ นิดนึงนิดนึง แต่ว่าด้วยจอ 6.4 กับตัวเครื่องที่มันcurve เข้าหากันอ่ะ มันจับได้โอเคเลยทีเดียว ตัวนี้เนี่ยใช้ CPU เป็น MediaTek ตองมัน อันนั้นมี MediaTek อันนี้ MediaTek Helio G80 นะ ก็เป็น CPU ยอดนิยมตั้งแต่rate ราคาแบบ4 5,000 6,000 อะไรขึ้นมา แต่เราก็ต้องมองในองค์รวมเวลาผนวกกันแล้วเนี่ยมันเป็นมือถือที่มันทำมาโอเค ตัวหนึ่งเลยนะ เพราะว่าให้ชั้นหน้าจอมาดีมาก จะเหมาะการเล่นโซเชียลแบบยาวๆ นานๆครับ เพราะว่าแบตตัวนี้อึดมากๆ ผมมาไปเล่นมาข้างล่างเนี่ยชั่วโมงหนึ่งแบตลดไปประมาณ 4%ดู YouTube ผสมนิดนึงเล่น Facebook อะไรพวกนี้ Instagram อันนี้เล่นแบบ Wi-Fi การจับ Wi-Fi ก็มี 5 จิกมาให้เป็นปกติ วางขายด้วยกัน 3 สีแซดนิดนึงเมื่อกี้ลืมพูดนะครับ คือสีขาวที่อยู่ในมือผมอันนี้แล้วก็สีฟ้าแล้วก็สีดำแล้วแต่คุณชอบนะแรมให้มาเต็มที่เลยคือแรม8 storage 128 ไม่ต้องไปซอยความจุเพื่อขายถูกลงใส่มาเต็มเพิ่ม SD card ได้อีก1เทเอาไปเลยถ่ายรูปลูกรูปหลาน สวัสดีจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์พ่อแม่คุณชอบแน่นอนนะฮะมาถึงกล้องหน้าครับ 20 ล้านพิกเซล f 2.0 ในขณะเดียวกันตัวเก่า M31 เนี่ยเป็น 32 ล้านพิกเซล อัด 4K ได้แต่ตัวนี้ลดลงมาเหลือ Full HD ทีนี้เราต้องมาดูกันว่าไอ้ Full HD กับ 4K เนี่ยมันอัดแล้วมันเพียงพอต่อการใช้งานแค่ไหน ซึ่งไอ้ M31 ที่ขายครั้งที่แล้วเนี่ยด้วยการที่มันมีการสั่นเขาก็กระเถิบเข้ามาอัดแบบ Full HD กันเหมือนเดิม อันนี้ก็ต้องดูโดยรวมดูข้อพิจารณาของเราเอานะครับแต่จอเนี่ยให้มาดีมากจริงๆดีกว่า Gen M31 ค่อนข้างโอเคเลยนะครับจริงๆแล้วจอของเขาเนี่ยมัน touch ลื่นแล้วยังไม่พอนะเขายังมีโหมดถนอมดวงตานะครับเป็น Eye Comfort Shield ให้มาด้วย ตัวนี้เนี่ยถ้าไปเทียบกับจอ LCD ที่เป็น panel LCD ธรรมดาเนี่ยจะสามารถ save ดวงตาได้มากกว่า 43%ฉะนั้นเนี่ยการที่เราใช้หน้าจอที่ให้ panel มาดีๆในราคาเท่านี้เนี่ยผมว่ามันตอบโจทย์ในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นมัลติมีเดียเล่นเกม หรือการอ่านหนังสือนานๆ ดวงตาเราเนี่ยมีแค่คู่เดียวในชีวิตนะครับผมจะบอกให้คุณมีเงินเป็นล้านเนี่ยก็ดึงดวงตาคุณกลับมาได้ยากลำบากจริงๆ ตาผมเสียแล้วตอนเนี้ยเพราะว่าผมเกิดในยุคที่โทรศัพท์ไม่ได้ save ดวงตา ฉะนั้นถ้าผมย้อนกลับไปได้เนี่ยผมก็จะซื้อมือถือที่จอดีๆ ฉะนั้นคุณซื้อนะครับ Samsung Galaxy M32 ตบมือครับ ผมขายเก่งมากครับ แบตมาให้ 5,000 เต็มๆ แต่แบตตัวเดิม M31 มีอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมคือผมจำสเปคได้แม่นมาก เพราะมันอยู่ในมือผมนาน ผมคือ Samsung Man ผมจำได้ทุกรุ่นทุกสเปค ผมคุณบอกมาเลยนะครับ ที่สำคัญตัวนี้มาพร้อม Android 11 แล้วก็เป็น One UI 3.1 อย่างหนึ่งที่ตัวนี้มีเลยนะครับ ไม่ได้ตัดออกนะ โดยขณะเดียวกันที่ตัวเก่าเก่าๆไม่มีเลย ซึ่งตัวนี้ใส่มาคือซีรีส์ M เขาได้ตัวนี้แล้วฮะ พวก Quick Share อันนี้คือผมว่าน่าจะอัปเดตกันหมดแล้ว แต่ที่ดีกว่านั้นก็คือโฟลเดอร์ที่ปลอดภัย Samsung Secure รุ่นนี้ใส่มาให้ด้วย จะเป็นการยากมากที่ Samsung จะใส่มาในราคาขนาดนี้ คือคุณต้องเล่นราคาที่แบบว่า10,000ขึ้นไปคุณจะได้ Samsung Secure Folder Samsung Knox เนี่ยก็จะมีการป้องกันหลายชั้นมากนะครับ 5-6 ชั้นเนี่ยจะปลอดภัยเป็นอย่างมาก คุณมี Samsung Knox แล้วตัวนี้ยังมีการอัปเดต และสิทธิประโยชน์ที่ใช้ใน Samsung Galaxy Gift ได้อีกยาวๆ การอัปเดตยาวนาน อัป patch ความปลอดภัย ที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าโล่งใจทุกครั้งที่ใช้งานของเขา แล้วก็มีความเชื่อมั่นอย่างมากในการใช้การโอนเงินในจำนวนที่เยอะๆ แต่คุณอย่าลืมบนพื้นฐานของเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์นะ มีปัญหากันทุกรุ่นนะครับผมบอกคำนี้ก่อนนะ ทุกราคาทุกยี่ห้อมีปัญหาหมดอยู่ที่คุณจะรับได้แค่ไหน เรียนรู้นิสัยเขาแค่ไหนแล้วใช้งานกับมันเนี่ยโอเค ขนาดไหน อันนั้นอยู่ที่ตัวคุณละอยู่ที่ปัจเจกของคนแต่ละคน แต่ผมจะพูดถึงโดยรวมของเครื่องนี้ในราคา 6,900 ถ้าคุณซื้อได้ 1,000 ออเดอร์แรกผมมองว่ามันเป็นจอที่คุ้มมาก ส่วนจุดเด่นที่บอกว่าตัวนี้เป็น One UI 3.1 ที่ได้เปรียบตัวที่ออกมาก่อนหน้านี้ที่เป็นตัว 5G ก็ตาม หรือตัวที่อะไรก็ตามที่มันออกมาเนี่ยคุณอาจจะเห็นว่าเอ้ยก็ CPU มันอันนี้เรื่องนี้ แต่เขาใส่พวกซอฟต์แวร์มาได้ค่อนข้างดีครับ ตัวข้างๆจอนี่เขาก็ใส่มาเห็นไหมคุณก็ใช้ได้นะครับ ตัวขยาย pop-up หน้าจอนี้ไม่ต้องพูดกันละ มันมีมาให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทำงานได้รวดเร็วว่องไวฟุบฟับ SpokeDark กันเหมือนเดิมนะครับ สุดติ่งกระทิงเปี่ยว แล้วก็สิ่งหนึ่งที่มีให้มาให้ก็คือแกลเลอรี่ครับแกลเลอรี่เนี่ยสามารถปรับต่างๆได้นะครับ สมมุติว่าคุณจะปรับฟิลเตอร์รุ่นที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้เนี่ยที่เป็นรุ่น 5G ก็จะไม่มีการปรับฟิลเตอร์แบบรุ่นพี่นะครับ ตัวนี้เนี่ยฟิลเตอร์ให้มาเหมือนรุ่นพี่ เดี๋ยวผมจะเปิดรุ่นพี่ให้ดูนั่นคือ Samsung Galaxy Note 20 Ultra คุณดูเทียบกันเลยฟิลเตอร์เหมือนกันเลยเห็นไหมโลลิเห็นไหมก็จะเป็นฟิลเตอร์ที่เหมือนกันฮะก็จะได้ฟิลเตอร์เหมือนรุ่นพี่ครับแล้วก็มีให้ดาวน์โหลดได้จาก Samsung Galaxy Store ด้วยคุณดาวน์โหลดไปมันก็จะมีฟิลเตอร์ของแอปดังๆ360 องศา T1 พวกนี้มีมาให้แอปเนี่ย MIX อย่างเงี้ย Bestie ก็จะมีฟิลเตอร์ดังๆของแอปต่างๆเอาไว้ให้คุณใช้ในแกลเลอรี่ได้ทันทีเท่านั้นยังไม่พอยังมีการปรับรูปหน้าซึ่งก็เป็นซอฟต์แวร์เดียวๆกับพวกรุ่นพี่เท่านั้นยังไม่พอครับก็ปรับเอฟเฟกต์พื้นหลังได้แต่ว่าก็จะไม่เยอะเท่ารุ่นพี่ไหมปรับ นี่ดูสี แต่คุณต้องรอมันประมวลผลนิดนึงนะครับด้วยการที่มันเป็น CPU ที่ไม่ได้แบบการประมวลผลของกล้องก็ไม่ได้ดีเท่าของตัวใหญ่ๆมันก็จะได้ประมาณนี้ก็ต้องรอมันนิดนึงแต่ว่าตัวที่มาก่อนหน้านี้มันไม่มีไงตัวนี้มันมีมาให้นี่คือคุณค่าของซอฟต์แวร์เขานี่คือมูลค่าของเขาที่เขายัดมาให้เป็น One UI ในตัว M จริงๆตัว M นี่คือตัวเล็กสุดของ Samsung นะแต่ให้มาครบ Secure Folder มีคำแปลภาษามี NFC อะไรพวกนี้การแชร์ใกล้เคียงนี่แชร์แบบเร็วๆก็มีมาให้ครบเลยจอมัลติมีเดียผ่านไปเลยลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงเดียวก็จริงแต่เสียงก็พอใช้ได้
ใจเธอตามหา เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า
ก็ผมว่าใช้ได้นะว่าประมาณ 6-7 คะแนนโอเคลำโพงไม่ได้ดีมากนักนะแต่ดูซีรีส์ได้ไหมดูได้ครับถ้าใน rate ราคานี้ก็มีหลายตัวที่ลำโพงค่อนข้างจะดีกว่าส่วนการเล่นเกมครับผมได้ test การเล่นเกมมาแล้วเล่น Ragnarok เนาะ X เมื่อวานได้ test กันไป1ชั่วโมงเนี่ยลดประมาณ 10% ถึง 11% ปรับกราฟิกแบบสูงนะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปใน part ของการเล่นเกมไปเลยครับเอาละครับคุณผู้ชมมาพบกับโหมดเล่นเกมนะครับผมการตั้งค่า ROV มันจะตั้งได้ประมาณนี้ไม่มีโหมด frame rate สูงนะครับ Particle อะไรผมปรับเต็มหมดนะครับแล้วก็การแสดงผลสูงจริงๆ 10 10 สิครับผมระดับนี้ฮะ ก็เล่นได้โอเคนะครับไม่ได้ลื่นมากนะครับแต่ว่า frame rate ไม่ตกครับ เนี่ยบวกกันเยอะๆก็ยัง30 frame rate เกาะครับแบบอยู่ที่ 38% นะโอ้ รีบมาแล้ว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 โอ้อะไรเนี่ยโอ้โห ภาพสวยนะครับแล้วก็จับถือดีแต่ว่าลำโพงเนี่ยเปิดดังนิดนึงฮะมันไม่ค่อยได้ยินแต่ผมว่าการเล่นเกมจอพวกนี้คือแสดงผลได้เหมือน A51 A52 เลยครับอะไรล่ะครับ นี่ไง ก็ฝนดาวตกดีก็ฝนดาวตกดี ก็ double kill ไปดิโอ้โห33 32.2.3
อันนี้ข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหน้า
33อ่ะ
32 ประมาณนั้นร้อนน้อยมากเลย33 องศาครับ ดีอ่ะ โอ้โหผมจะตายครับคุณผู้ชม นี่ไงโอ้โห ผมบิงเข้ามาฆ่าครับมันเท่มากครับผมโอ้โหนึกว่าอินทรีแดง แช่มั่วๆแช่มั่วๆก็โดนดิเฮ้ย โดนโอ้โหผมฆ่าอีกแล้วครับคุณผู้ชม มันโอ้โหเขาฆ่าผมอีกแล้วครับเกมหนึ่งก็ลดประมาณสัก 2-3% ครับ15 นาทีถือว่าแบตค่อนข้างอึดเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ROV เล่นได้สบาย ไม่ร้อนเลยฮะอันนี้เล่นในห้องแอร์นะครับ25 องศาปกติก็ถ้ามันร้อนมันจะแผดออกมาละเอาละครับเกม PUBG เราตั้งได้แบบ HD แล้วก็ frame rate สูงนะครับแต่เราจะปรับแบบสมดุลและ frame rate ultra กดเข้าไปฮะ โดดลงมาครับก็ตามที่เห็นนะครับผมว่าถ้าน่าจะเล่นได้กับคนที่แบบไม่ซีเรียสอะไรมากนะ frame rate เท่านี้มันเพิ่งจะโหลดพวก ทรายพวกอะไรเงี้ยนะครับ ดู gyro นะครับ ลื่นเลยนะค่อนข้างเร็วนะครับตัวนี้ไม่มีปัญหานะดูตามมือเลย gyroscope นะครับใครเล่นก็พอที่จะเล่นได้นะครับ ต้องไปปรับแบบ ต่ำสุดแล้วก็เล่นน่าจะลื่นกว่านี้ฮะนี่ก็โอเคแล้วอ่ะเพราะว่าพวก touch พวกอะไรมันดี จอสวย มือเราแรง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ร่วงเป็นมะม่วงไปแล้วนะฮะคือ gyro ก็ใช้ได้นะครับก็ตามมือแต่ว่ามันไม่ได้สาดแบบว่าลื่นปื๊ดๆนะครับอันนี้ก็น่าจะต้องตั้งแบบกราฟิกต่ำครับประมาณนี้ผมให้เกณฑ์อะไรราคานี้นะครับสักประมาณ 7.58 คะแนนครับสำหรับเกมนี้นะแต่มันดีตรงที่มันจอมันสวยละดูการตั้งค่าเกม Call of Duty นะครับจะตั้งได้แบบ Medium แล้วก็ Frame Rate High เล่นได้เลื่อนๆครับมีงุ้งงิ้งนิดหน่อยตอนโหลดฉากทัชซ้ายขวาก็ทำได้โอเคเลยครับ 8.5 เลยจริงๆถ้าติดฟิล์มด้านนี่น่าจะดีกว่านี้เยอะครับผมพอเวลามือเรามีเหงื่อมันก็ทำปฏิกิริยากับหน้าจอนะแต่ทัชค่อนข้างดีเลยครับ เป็นไง แม่นครับ touch screen ดีแต่เสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเสียงมันแห้ง นี่คือเกม Ragnarok นะครับก็ดูการเคลื่อนไหวเดี๋ยวผมจะให้ดูการตั้งค่าเดี๋ยวเข้าไปกัน มันก็จะโหลดฉากแบบไม่ได้รวดเร็วมากนะครับแต่ว่าเล่นได้สบายๆอีกอย่างหนึ่งตรงนี้มันมี game mode ที่แบบว่าถ้าเราเปิดบอทปล่อยไว้เนี่ยมันก็จะเป็น game mode แบบทำให้หน้าจอแบบจางๆลงไปก็จะประหยัดอ่ะดูตั้งค่านะครับผมตั้งค่ากราฟิกเป็นแบบสูงเลยนะความคมชัดแบบสูงเอฟเฟกต์ขอบปิดนะครับคุณภาพเงาเปิด frame rate 60 ไปเลยนะครับคุณภาพ engine กลางนะปกติมันตั้งต่ำแล้วก็ frame rate 30 นะครับซึ่งก็จะไม่กระตุกนะครับแต่ว่านี่ผมตั้งแบบ 60 ไว้แล้วก็ซอฟต์แวร์ตัวนี้ไม่มีการอัดหน้าจอมาให้นะครับมีแต่บันทึกภายในเกมนะแต่ว่าซอฟต์แวร์อัดหน้าจอข้างบนไม่มีซูมดูก็มีงุ้งงิกนะครับอันนี้คือปรับแบบสูงแล้ว60 frame rate นะถ้าใครปรับ 30 ต่ำกว่านี้ก็ผมว่าสบายครับสิ่งที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงนะครับนี่คือโหมดการมัน save หน้าจอเห็นไหมลากไอคอนเพื่อปลดล็อกก็คือผมเปิดบอทของแล็กเอาไว้เนี่ยคือใช้โหมดเนี่ยประหยัดพลังงานมากครับแล้วก็จอเราไม่ต้องแบบเขาเรียกไม่ต้องใช้งานหนักครับเปิดแบบนี้ค้างไว้ทั้งคืนเลยครับเวลาเปิดบอทแล็กเนี่ยเดี๋ยวเราพอปลดออกมาเนี่ยเห็นไหมก็เป็นตัวเราใช้อยู่ดีมากครับอันเนี้ยโหมดเนี่ยถือว่ามีโหมดเกมตรงนี้มาให้นะครับเนี่ย ก็ไปปรับเอานะ ประมาณนี้ครับ โอเค การเล่นเกมก็ทำในเกณฑ์ที่พอดีไม่ได้หวือหวานะครับ มันไม่ใช่มือถือเล่นเกม มันเป็นมือถือของ lifestyle phone แล้วก็คุณว่างคุณก็เล่นเกมไปด้วยนะครับ แต่ที่ดีกว่านั้นก็คือเรื่องของกล้องครับ กล้องหน้า 20 ล้านพิกเซลครับ ก็ทำออกมาได้ดี detail ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ แต่ว่าบางทีไปเจอสถานการณ์แสงสีเหลืองเนี่ยมันก็จะอมเหลือง เข้าใจใช่ไหม คุณต้องหันปรับทิศอ่ะ ไม่งั้นมันก็จะเหลืองไปเลยนะครับ นี่คือข้อพิจารณาเดียวของกล้องหน้า นอกนั้นมุมมองก็องค์ถงกล้องขวงนะฮะ แล้วก็วิดีโอไม่ได้แคบจนเกินไป กล้องหน้าทำ HDR มาในขั้นตอนที่โอเค แต่ผมว่าไอ้กล้องหน้าตัวเดิมน่าจะพอๆกันนะ น่าจะพอๆกันกับกล้องหน้าตัวนี้ครับ แต่ถ้าในราคา 6,900 ไปเทียบกันเนี่ยผมให้ประมาณสัก 7.5 คะแนนนะครับกล้องหน้า มันจะไม่ได้beauty แต่มันจะออกแบบแนว real ๆซะมากกว่านะครับ โหมดกลางคืนกล้องหน้าก็ใช้ได้นะครับ แต่มันจะเก่งเรื่อง HDR ครับกล้องหน้าของ Samsung เก็บท้องฟ้าเก็บอะไรมาหมดเลย ก็ถือว่าอยู่ที่คนชอบแล้วกันนะครับ ส่วนวิดีโอกล้องหน้าอัดได้แบบ Full HD 30 เฟรมครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเปิดกันสั่นอะไรในกล้องหน้าได้นะครับ HDR อะไรไม่มี แต่ว่ากล้องหน้าวิดีโอตัวนี้เนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งคือเข้าใจขนาดของราคาของเขาแหละ แล้วก็ข้อจำกัดของเขา มันไม่สามารถที่จะทำ HDR เวลาเราถ่ายย้อนแสงได้ก็จริงครับ แต่มันจะเหมือนกล้องพวก vivo พวก oppo เลย แต่มันจะมีดีตรงที่frame rate มันจะค่อนข้างนิ่งกว่า แล้วก็เสียงอัดเข้าไปเนี่ยมันจะชัดเจน คือคุณสามารถใช้ไมค์มันเนี่ยคาดหวังกับมันมันได้โอเคเลยนะครับ เพราะเสียงมันชัด มันไม่แบบมีเสียง ambient แทรกเข้ามา ก็เก็บเสียงได้โอเค ไปอัดในการนั่งในรถแล้วหลังคาผมมันเป็นสีดำนะ มันก็ยังขุดรายละเอียดเห็นหมด แต่ถ้าเกิดคุณไปอัดแบบแสงสว่างเยอะๆ หันซ้ายหันขวาเนี่ยการวัดแสงเนี่ยผมว่าโอเคมากทีเดียวสำหรับราคานี้นะครับ มันจะวัดแบบไม่ค่อยวื้อวาเท่าไหร่ แล้วก็มันจะวัดที่หน้าตรงๆเลย คือเขาจะไม่เก็บแสงข้างหลังมาเลย คือจะเน้นที่หน้า ยังไงหน้าก็ต้องสว่าง เพราะว่าตัวนี้ไม่สามารถเปิด HDR ในกล้องหน้าได้นะครับ มันเป็นข้อจำกัดของราคาแล้วก็ชิ้นเลนส์ของเขา แล้วก็อัดกล้องหน้ามันจะไม่เหมือนรุ่นพี่อย่าง A52 นะ ไอ้พวกนั้นอ่ะ พออัดปุ๊บมันจะเก็บ HDR มาปุ๊บแล้วหน้าจะเป็นปื้นดำๆเลย แต่ตัวนี้ก็คือหน้าเราจะสว่างไม่เหมือนซอมบี้ไม่เหมือนศพ ก็ถือว่าอัดวิดีโอได้โอเค เหมือนกันการเล่นอินสตาแกรมเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะใช้อินสตาแกรมแล้วก็ไปอัดแบบแรงๆได้ใส่เอฟเฟกต์เนี่ยมันจะกระตุก ฉะนั้นคุณต้องอัดวิดีโอผ่านพวกนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเอาไปใส่เอฟเฟกต์อัพเป็น story อันนั้นนะถือว่าดี โหมดกล้องก็จะมี AR Doodle ก็มีมาให้เล่นกันด้วยนะ อันนี้ก็ไม่ได้ตัดทิ้งนะ slow motion โหมดอาหารก็มีมาให้นะครับ
ทดสอบวิดีโอกล้องหน้าครับ วัด HDR นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะ วัดแสงดีครับ กว้างอยู่ เอาแมสออกครับ นี่ คือถ้าไม่เอาแมสออกมันจับไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเอาแมสออกเนี่ย มันก็จะเสถียรแบบนี้ เห็นไหม หน้าเราจะโดนล็อกให้สว่างตลอดเวลาครับ สีสันสวยนะ นี่ขนาดจะมืดแล้วครับ
มาดูกล้องหลังครับ กล้องหลังเนี่ยบอกในเรื่องโหมดก่อน โหมดเนี่ยจะถ่ายโหมดกลางคืนได้ทั้งเลนส์หลักและเลนส์ ultra wide นี่คือจุดเด่นของเขา ตัวเก่าเนี่ยน่าจะถ่ายไม่ได้นะ ตัวนี้ถ่ายได้ทั้งเลนส์หลักและเลนส์ ultra wide เลย ภาพนิ่งในเลนส์64 ล้านเนี่ยทำมาได้ดีครับ แต่คุณเห็นโหมด Optimize Scene Optimize ตรงนี้ไหมมันค่อนข้างจะขึ้นมาช้านิดนึงเวลาเราจะจ้องอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราจะถ่ายเนี่ยต้องรอฮะ แต่ภาพที่ได้มาเนี่ยคมชัดเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นมาให้คุณดูแล้วกัน เลนส์หลักกับเลนส์ ultra wide สีเนี่ยก็ค่อนข้างใกล้เคียง ที่บอกไปแต่แรกก็คือเลนส์ ultra wide เนี่ยมีความกว้างที่กว้างที่สุดใน rate ราคานี้ ถ้าเกิดคุณจะเอาไปเที่ยว บ่อยๆ ให้พ่อแม่ให้ผู้ปกครองคุณหรือคุณเองเนี่ยเก็บความประทับใจในเลนส์ที่กว้างๆเลยนะแบบ 123 องศาตัวนี้ให้มานะครับส่วนตัวอื่นที่ลด cost เนี่ยก็จะเป็น 117 118 ตัวนี้ให้กว้างแล้วก็ Dynamic Range ดี HDR ทำมาดี 8 ล้านก็จริงแต่เป็น 8 ล้านที่ค่อนข้างมีคุณภาพแต่คุณไปหวังกับแสงน้อยไม่ได้คุณต้องใช้โหมดกลางคืนช่วยนะครับส่วนการเอาไปถ่ายเนี่ยบางครั้งเนี่ยเวลาเราถ่ายเลนส์หลักใช่ไหมเลนส์หลักมันจะมีขนาดเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ฉะนั้นมันจะมีความสว่างมากๆเวลาเอาไปถ่ายสิ่งที่มันย้อนแสงเนี่ยแตะชดเชยนิดนึงแล้วก็ให้ HDR มันทำงานจะดีมากเลนส์ ultra wide เช่นเดียวกันครับเลนส์ ultra wide ค่ารูรับแสงมันจะน้อยกว่าฉะนั้นมันจะมืดกว่าเลนส์หลักฉะนั้นคุณต้องแตะวัดแสงครับจริงๆถ้าเกิดคุณถ่าย auto คุณจะมองเห็นใน preview รูปภาพมันจะรู้สึกว่ามืดแต่คุณไปแตะพอแตะวัดแสงเนี่ยมันจะสว่างขึ้นใช่ไหมแล้วก็ให้ HDR มันทำงานครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปหนึ่งที่ไม่ต้องวัดอันนี้แบบไม่วัดแสง อันนี้แบบวัดแสงเห็นไหมมันจะสว่างขึ้นมาเยอะโขเลยนะครับก็ไม่ใช่แบบกด auto อย่างเดียวถ้าอันไหนมันมืดคุณก็แตะวัดแสงให้มันสว่างแล้วคุณก็ค่อยถ่ายปึ๊กเห็นไหมนะมันก็เก็บ HDR เข้ามามันเพียงพอต่อการใช้งานนะผมว่าเลนส์หลักและเลนส์ ultra wide เนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานครับเลนส์หลักก็สามารถที่จะซูมได้แบบคูณ 10 ไปเลยนะ เนี่ยเพราะว่าพิกเซลเขาเยอะครับมันก็จะใช้ตัวนี้ในการ crop ได้แล้วก็โหมดพิเศษครับกดตัวนี้มันจะมีโหมดเนี่ย64 ล้านพิกเซลเป็น 3:4 ก็คือความละเอียดสูงสุดเอาไว้ไป crop อย่างใครที่ใช้ S21 Ultra ที่เขาโหมโฆษณามานะถ่ายไปเที่ยวไม่ต้องไปถ่ายใกล้ๆอ่ะไม่ต้องไปถ่ายครึ่งตัวคือถ่ายเต็มๆแล้วก็ใช้โปรแกรมแกลเลอรี่ของมัน crop เข้ามามันก็จะได้ detail ที่ดีคุณก็เอาไปใช้ได้ในโหมดความละเอียดสูงพวกนี้โหมด portrait เนี่ยมันจะทำยากนิดนึงคือบางอย่างถ้าเป็นคนเป็นอะไรเนี่ยมันจับมันจะง่ายครับแต่ถ้าเป็นพวกนี้นะครับบางทีเนี่ยมันจับเลยเข้ามาในขอบก็มีฉะนั้นคุณจะต้องเล็งให้ดีก่อนที่จะถ่ายรูปนะครับแต่ว่าการเบลอก็ทำมาในเกณฑ์ที่ใช้ได้ครับ 6-7 คะแนนแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเวลาคุณถ่ายที่บอกอ่ะคุณต้องเล็งดีๆไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่พร้อมใช้งานแล้วบางทีมันพร้อมเนี่ยมันก็จะคำนวณแล้วกัดขอบเข้าไปผมว่าน่าจะรอการอัปเดตซอฟต์แวร์นิดนึงเนี่ยดีเลย เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมมันกลายเป็นไม่ชัดเพราะว่าเมื่อกี้พอเราคำนวณมันขึ้นพร้อมแล้วเนี่ยอันนี้คือชัดเห็นไหมคุณก็ต้องมือนิ่งๆแล้วก็ให้มันพร้อมและพร้อมจริงๆแล้วก็หยุดนิ่งๆนิดนึงแล้วก็ถ่ายนะครับส่วนการถ่ายคนเนี่ยปรับเอฟเฟกต์เบลอหลังได้อย่างที่ทำไปให้ดูเมื่อกี้นี่คือการถ่ายคนคุณต้องมือนิ่งๆให้มันจับดีๆให้มันจับแบบขอบครบแล้วมันไม่ขยับแล้วอะฮะคือคุณต้องรอให้มันหยุดก่อนแล้วคุณก็ถ่ายมันจะชัดนะครับส่วนถ้ากดเร็วๆเนี่ยมันไม่ชัดส่วน macro ครับไม่อยากเรียกว่า macro เท่าไหร่เพราะมันห่างประมาณ4เซนแต่ในนี้เขาเขียนว่าถือกล้องให้ห่าง 3-5 เซนผมไม่ลองใช้จริงๆมันต้องประมาณ4เซนครับประมาณนี้3เซนเกือบ4เซนอ่ะก็2ล้านพิกเซลอย่าไปคาดหวังอะไรมันเยอะคือมันถ่ายได้อ่ะคือมันเอามาใช้แทนกล้องหลักเพราะว่ากล้องหลักเนี่ยถ้าคุณจะห่างจากตัวถ่ายพวกนี้มันจะประมาณห่างประมาณเท่านี้เนี่ยเท่านี้ถึงจะถ่ายได้กี่เซนนะ10นะเนี่ยเป็น10อ่ะเยอะนะก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผมว่าถ่ายแล้วเอาไป crop มันน่าจะดีกว่าการถ่าย macro นะเพราะว่าเนี่ยเซนเซอร์ มันชัดนะครับหรือคุณอาจจะถ่ายแบบ64ล้านก็ได้แต่ว่ามันก็จะยุ่งยากสักหน่อยฮะนี่มา crop ครับเข้ามาเห็นไหมผมว่ามันน่าจะได้ สีสันอะไรมันก็จะดี แต่เลนส์ macro สีเขาดีนะ แต่เพียงแค่ว่ามันไม่ได้แบบคมชัดมาก เพราะมันเป็นแค่ 2 ล้าน แล้ว f มันแคบนะครับ ฉะนั้นไปถ่ายที่มืดน้อยมันจะค่อนข้างเยอะ ก็ประมาณนี้ในเรื่องกล้องถ่ายรูป กล้องวิดีโอกล้องหลังเนี่ยก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าก็จะอัดช้ามาเล็กน้อย กล้องวิดีโออัดได้แค่ Full HD 30 เฟรมนะครับ ใช้กันสั่นได้ทั้งเลนส์หลักและเลนส์ ultra wide เลยเนี่ย ความเสถียรวิดีโอไม่สามารถใช้ ADR ได้นะ เดี๋ยวเอาวิดีโอขึ้นมาให้ดูว่ามันโอเคนะ จริง ๆ แล้วบางตัวที่ยัดสเปคมาเยอะเลนส์ ultra wide นี่ใช้ไม่ได้จริงนะครับ คือถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วง่อยไปเลย แต่ตัวนี้ก็ยังโอเคอยู่ ผมเอาไปถ่ายในรถในอะไรเนี่ย เทียบในประสิทธิภาพเนี่ย ผมว่าซัมซุงให้กล้องมาค่อนข้างโอเคในราคานี้นะครับ งานวิดีโอให้สักประมาณ 8.5 คะแนนนะครับ ภาพถ่ายประมาณเดียวกันคืออยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่อนไปเยอะเลย
อันนี้วิดีโอ กล้องหลักนะครับ fade แบบเนียนๆครับ อันนี้จุดเด่นเขา จริงๆแล้วในความเป็นจริงมันมืดกว่านี้นะครับ แต่ว่า เซ็นเซอร์มันดันขึ้นมา แล้วก็ตัวนี้เปิดกันสั่นนะครับ มันก็จะมีอาการแบบย้วยๆเห็นไหมแต่ที่เห็นครับ แต่ว่ามันเป็น EIS นะครับ Ultra Wide Full HD ก็ ต้องแสงวัดแสงนิดนึงอ่ะ มันมืดนะครับ เพราะว่านี่ก็ใกล้จะมืดแล้ว นะแต่วัดแสงมันก็โอเคแล้ว แต่ก็จะเก็บ dynamic ไม่ได้
อันนี้คือซอฟต์แวร์ที่ยังไม่ได้วางขายจริงนะครับ ยังโอเคขนาดนี้ เอาไปใช้งานทั่วไปเนี่ยผมว่าโอเคเลย แล้วก็แบตเนี่ยอยู่ได้นานมากๆ นี่คือผมรีวิวมาเป็นชั่วโมงแล้วนะ แบตจาก 43 หรือ 40%เล่นโซเชียล ดู YouTube ฟังเพลงอะไรไหมเหมาะอย่างมากนะครับในช่วงนี้ แล้วก็สิทธิพิเศษต่างๆ เขาก็มีมาให้แบบเยอะแยะเลย ซื้อภายใน1,000ออเดอร์แรกเนี่ยผมว่าคุ้มมีโค้ดลดให้ด้วยอีก1,000ก็จริง ๆเขาทำราคามาเพื่อขายแบบโปรโมชั่นนะ ตัวเครื่องจับถือดีครับ จอดีมากๆ คือจอดีจริงๆครับไปเทียบกับ A52 ได้เลยเดี๋ยวผมเอา footage ขึ้นมาให้ดูแล้วกัน ในการใช้งานกลางแจ้ง หรือการใช้งานในการดู Netflix เนี่ยที่สำคัญจอเนี่ยผมย้ำเสมอว่าถ้าเราใช้จอดีๆเนี่ยดวงตาเราจะ save ได้เยอะครับในเรื่องแสงสีฟ้าด้วย แล้วก็ในการถนอมสายตาเนี่ยมันจะใช้ได้นาน ฉะนั้นการที่เขาทำจอมาดีเนี่ยมันก็เป็นต้นทุนที่สูงจุดหนึ่งเพราะว่าถ้าเป็นจอ LCD ทั่วไปเนี่ยกับจอ Super AMOLED ที่เป็นขนาดนี้นะครับเป็น Full HD เป็นอะไรด้วยเนี่ยต้นทุนมันห่างกันประมาณ 25-30% ข้อพิจารณาก็อย่างที่บอกไปมันไม่ได้แบบรวดเร็วไม่ได้แบบเน้น performance สุดๆ แต่ว่ามันทำมาโดยรวมผมว่ามันกลมกล่อมโอเคเลยทีเดียวนะครับใช้ไปเรื่อยๆ อัปเดตยาวๆ อะไรเงี้ยอยู่ที่ไลฟ์สไตล์คนใช้ และนี่คือ Samsung Galaxy M32 ครับ ใครชอบรุ่นนี้ก็ไปดูในกลุ่มนะครับ ศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็ดูหลายๆรีวิวด้วยกันนะเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นประสบการณ์แค่เราแค่คนเดียวนะครับมาเล่าให้ฟังส่วนนี้ก็ดูแลตัวเองกันทุกคนนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยจากช่วงนี้ไปละครับ สวัสดีครับ